สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนช่องแม่น้อยพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางลาวสตาร์คือเก่าเนาะค่ะ ลาวสตาร์ของเฮาเมื่อวานนี้ก็เข้าถืกเลขเจาะเนาะค่ะ เฮาให้เจาะเอาไว้ 80 ลาวสตาร์ก็ออก 08 เนาะค่ะ เฮาให้ไว้หกคู่ ถ้าพี่น้องเอฟซีเฮากลับกะสิได้กันเต็มๆ เนาะค่ะ เมื่อวานนี้ 80 08 ลาวสตาร์เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาไปเบิ่งไปตามกันต่อว่าทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิมีตัวใดมาให้พี่น้องเอฟซีเฮา เฮาก็มาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะค่ะ ลาวสตาร์มื้อวันที่ 30 เดือนพฤศจิกายน 2564 เด่น 814 เนาะค่ะ เด่น 814 สองตัวก็สิมี 24 34 15 25 35 สิมีอยู่ห้าคู่ห้าหางเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีเฮามักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะ บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ ลาวสตาร์ของเฮาเมื่อวานนี้มันก็เข้าเลขเจาะเต็มๆ เนาะค่ะ เฮาให้ไว้ 80 08 ก็ออกเลขเจาะเต็มๆ เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ให้พี่น้องเอฟซีเฮาเบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ผิดถูกก็บ่ว่ากัน ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ สามตัวก็สิมีอยู่หกคู่หกหางเนาะค่ะ สามตัวก็สิมี 024 026 925 541 824 826 ก็สิมีอยู่หกคู่หกหางเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีเฮามักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะ ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกกะบ่ว่ากันเนาะค่ะ เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ กับทางช่องเฮาต่อไปเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพบมาพ้อกันกับลาวสตาร์กับฮานอยใหม่ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้มีแต่ความสุขโชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปเนาะค่ะ ถูกหวยรวยเงินกันสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ